It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว DIY ทุกคนนะครับใน EP นี้เนี่ยเราก็จะ นำเจ้าตัว บอร์ด ชุด Arduino ที่เราใช้ control Relay ในคลิปที่แล้วนะครับ <coughs> มาต่อ ในวงจร มาต่อในโปรเจกต์เรียบร้อยนะครับ ก็คือ ในชุดของ การ control นะครับ ผ่านหน้าจอ display แบบทัชสกรีนตัวนี้นะครับ ก็จะต่อร่วมกัน กับตัว ชุดนะครับ ตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์วัดค่า pH ในน้ำนะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็จะเป็นตัว control เจ้าตัวรีเลย์นะครับ แล้วก็อันนี้ ก็จะเป็น หน้าจอ display นะครับ เป็น I/O ควบคุม อุปกรณ์นะครับ ทั้งการ control รีเลย์ การอ่านค่า pH การ set offset ค่า pH นะครับ หรือการ calibrate ค่า pH ก็ มาจากตัวหน้าจอ display ตรงนี้นะครับ ถ้าเราดูในหน้าจอของตัว Serial Monitor นะครับกลับมาที่หน้าจอ เราก็จะเห็น ในคอม 15 นะครับ ก็จะเป็น ข้อมูลจาก นะครับ เป็นข้อมูลจาก slave นะครับ ส่งมา slave 1เนี่ยก็คือชุดของตัวการวัด pH นะครับ แล้วก็ slave 2ก็จะเป็นตัวสวิตช์รีเลย์นะครับ ตัว control relay ก็จะส่งข้อมูล สถานะกลับมาที่ตัว master นะครับ ซึ่งการส่งข้อมูลนะครับ master ต้อง ส่งข้อมูลไปที่ตัว slave นะครับ แล้วก็ slave ก็จะส่งข้อมูลกลับมา ทั้ง slave 1และ slave 2เลยนะครับ ตามที่เราเห็นใน รูปนะครับ ในหน้าจอ Serial Monitor นะครับข้อมูลก็จะขึ้นมานะครับ โอเค ทีนี้เรามาลอง control เจ้าตัวรีเลย์นะครับ ผ่านหน้าจอ display กันนะครับ ก็จะมี 2 ปุ่มด้วยกันนะครับ ปุ่มปั๊บปุ่มรีเลย์ที่ 1 และก็รีเลย์ที่ 2 นะครับ เช่นเคย ผมต่อเฉพาะ ตัวรีเลย์ที่ 1 เอาไว้นะครับ เวลาเรากดเนี่ย เจ้า รีเลย์ ตรงนี้นะครับ ก็จะทำงานไฟ LED จะสว่างนะครับ และถ้าเรามาดูในหน้าจอมอนิเตอร์ slave 2สวิตช์1นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นเลข 1 ก็คือสถานะ on นะครับ โอเค ลอง มาเปิดกันเลย นะครับ ตอนนี้เราก็สั่งเปิดรีเลย์แล้วนะครับ ในด้านฮาร์ดแวร์เนี่ยเราก็จะเห็นว่า หลอด LED เนี่ยจะติดสว่างนะครับ และถ้าเรามาดูในหน้าจอ Serial Monitor นะครับ เราก็จะเห็นสวิตช์1นะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเลข1แล้วนะครับ สถานะ on สถานะ high นะครับ ทีนี้ถ้าเราเปิดสวิตช์ปั๊ม2นะครับ ใน Serial Monitor ก็ต้องเป็น high นะครับ สวิตช์2ก็ต้องเป็น high นะครับ แต่ว่าในฮาร์ดแวร์เนี่ยเราไม่ได้ต่อไว้นะครับ เราลองปิดสวิตช์1โอเค ปิดสวิตช์1นะครับ เจ้าตัวรีเลย์ตรงนี้ก็จะดับไป นะครับ ในหน้าจอ Serial Monitor สวิตช์1ก็จะเป็น0นะครับ เราปิดปั๊มที่2โอเค ปั๊มที่2ก็เป็น0นะครับ ในหน้าจอ Serial Monitor นะครับ การส่งข้อมูลก็ โอเคเรียบร้อยนะครับ ไม่มีการติดขัด อะไรกันนะครับ สามารถส่งข้อมูล ได้ราบรื่นนะครับ ซึ่งปัญหา หลักๆของตัว RS485 ก็คือ การส่งข้อมูลมันจะส่งได้แค่ทางเดียวนะครับ ไม่สามารถส่งพร้อมกันได้2ทางก็คือ ส่งข้อมูลออกและรับข้อมูลเข้าไม่สามารถที่จะ ทำสองอย่างนี้ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องจัดการการส่งข้อมูล ให้ดีนะครับ ไม่ให้ข้อมูลมันชนกัน